เอาล่ะทุกคนไหนๆก็จะได้มาถ่ายคลิปแล้วนะคะ วันนี้กิ๊กจะมาเล่าประสบการณ์ฉีดวัคซีนให้ฟังเลยแล้วกันเนาะไทเลอร์จะแบบรำคาญนะได้ จริงๆกิ๊กถ่ายคลิปฉีดวัคซีนเนี่ยถ่ายมานานมากแล้วนะคะ ถ่ายหลายรอบเลยด้วยแล้วก็ไม่ลงสักทีนะคะไทเลอร์ก็คงจะแบบเออพูดอยู่นั่นแหละไม่ลงสักที ก็หวังว่าคลิปนี้จะได้ลงนะคะ เป็นคลิปรีวิวฉีดวัคซีนไฟเซอร์ แต่ว่าจะคุยไปแล้วก็ทำงานไปแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะทุกคน กิ๊กไปฉีดวัคซีนมาแล้วประมาณอาทิตย์หนึ่งได้นะคะ ก็เป็นเข็มที่สองแล้ว เข็มแรกเนี่ยกิ๊กฉีดไปนานมากๆแล้วนะคะ เพราะว่าวัคซีนประเภทนี้เนี่ยจะต้องฉีดเป็นสองรอบนะคะ โดสแรกก็ ก่อนหน้าโดสที่สอง สองอาทิตย์ ฉีดเนี่ยกิ๊กฉีดไปเมื่อกลางเดือนพฤษภานะคะ ก็คือ เอ่อน่าจะช่วงช่วงต้นเดือนพฤษภาจริงๆก็ เข็มแรกเนี่ยกิ๊กไปฉีดที่ Walgreens นะคะ เป็นคล้ายๆกับถ้าบ้านเราก็จะเหมือนกับเซเว่นนะคะ ก็คือไม่ได้มีเยอะมากเหมือนเซเว่นก็คล้ายๆกันคือเป็น store เป็นเอ่อ ร้านขายของชำเล็กๆเหมือนเซเว่นนะคะ ที่มีร้านขายยาอยู่ด้านใน แล้วก็เอ่อ เขาเนี่ยรับฉีดวัคซีนก็เลยโทรไปจองนะคะ หลังจากที่จองได้ที่ Walgreens เนี่ยเราก็รีบไปเลยนะคะ ไปฉีดวัคซีน พอตอนไปถึงเนี่ยมันมีคนรออยู่แค่ประมาณ สองสาม คนเองทุกคนไม่ได้มีคนเยอะไม่ได้มีการลุมแบบ ลุมฉีดวัคซีนอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ก็นั่งชิวๆกันอยู่ หลังจากที่กรอกประวัติส่วนตัวเสร็จเรียบร้อย แล้วก็ทำการฉีดวัคซีนนะคะทุกคนตอนนี้ก็คือไม่เจ็บเลย เป็นเข็มเล็กนิดเดียวนะคะ ก็ฉีดเข้าไปแล้วก็ตอนแรกเนี่ยไม่รู้สึกอะไรเลยจนถึงประมาณสามชั่วโมงหลังจากนั้นก็เริ่มรู้สึกนะคะหน่วงๆที่ต้นแขนรู้สึกแบบเริ่มหนักๆแล้ว พอหลังจากนั้นเนี่ยกิ๊กก็ไปทำงานต่อ <laughs> ถึกและบึกบืนมากทุกคนไปทำงานต่อหลังจากฉีดวัคซีนนะคะ เริ่มยกของไม่ได้ มันหนักมากเลยนะคะ มันรู้สึกแบบปวดแขนมากกิ๊กฉีดตรงแขนซ้าย เพราะว่าแขนขวาเนี่ยจะต้องแบบเก็บไว้ถือของ เพราะว่ากิ๊กถนัดขวานะคะ เหมือนกันกับไทเลอร์ ก็คือไทเลอร์เนี่ยก็รู้สึกเจ็บแขนเหมือนกัน มันปวดมาก แล้วก็เอ่อมันบวมด้วยนะคะทุกคน แต่มันก็เป็นปกติของการฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่ากิ๊กก็เคยฉีดวัคซีนมาหลายตัวแล้ว ก่อนที่จะมาอเมริกาเนี่ย กิ๊กทำวีซ่า กิ๊กจะต้องฉีดวัคซีนหลายตัวมากๆนะคะ แล้วก็จะมีบางตัวเนี่ย เวลาที่ฉีดเข้าไป ถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นไข้หวัดใหญ่นะ ตอนที่ฉีดวัคซีนไข้หวัดใหญ่ทุกคน มันแสบไปตามแขนเลยนะคะ มันรู้สึกแสบไปตามแขนแบบว่าถึงปลายปลายนิ้วเลยนะคะ เพราะว่ามันเหมือนจะมีแบบ สารเคมีอะไรสักอย่างที่มันทำให้แบบเนื้อเยื่อของเรารู้สึกแสบร้อน แต่ว่า วัคซีนโควิดเนี่ยคือสบายมากนะคะ แต่ว่ามาปวดทีหลังนั่นเอง หลังจากที่กิ๊กฉีดวัคซีนไปแล้วนะคะ ไปร้องเพลงคาราโอเกะมา แล้วก็แบบร้องแบบเต็มที่มาก หลังจากวันนั้นก็คือแบบเจ็บคอนะคะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าเจ็บคอเพราะร้องคาราโอเกะหรือว่าเจ็บคอเพราะว่าวัคซีนนะทุกคน แต่ไม่มีอาการป่วยนะ เพราะฉะนั้นอาจจะเป็นเพราะคาราโอเกะนะคะ จากนั้นเนี่ยเข็มที่สองเนี่ยกิ๊กรอสามอาทิตย์เลยนะ เพราะว่ากิ๊กไม่มีเวลานะคะ ที่เห็นทำงานหนักมาก ก็ไม่มีเวลาไปฉีดเข็มที่สองให้มันทันภายในสองอาทิตย์ก็เลยไปอาทิตย์ที่สามซึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ เลยเลยได้เลยมาได้ แต่ว่าไปก่อนไม่ได้นะ ก็ ไปฉีดมาแล้วก็ได้ยินข่าวมาว่า วัคซีนเข็มที่สองเนี่ยแหละคือเจ้าตัวต้นเหตุที่ทำให้คนหลายคนเนี่ยเขาป่วยเข้าโรงพยาบาลหรือว่ามีแบบผลข้างเคียงอะไรมากมายเลย แต่กิ๊กเนี่ยกลัวมากๆนะคะ ก็ เลยเผื่อวันหยุดเอาไว้วันหนึ่งก็คือวันที่ไปฉีดเข็มที่สองเนี่ย เป็นวันหยุดนะคะ เพื่อที่จะได้พักผ่อนแล้วก็แบบนอนพักผ่อนเต็มที่คือเตรียมตัวป่วยว่างั้นเถอะ เพราะว่าหนึ่งคือพ่อไทเลอร์ป่วยจนต้องเข้าโรงพยาบาลแบบ admit นะคะ แล้วก็ เพื่อนของไทเลอร์นี่ก็ป่วยไปหนึ่งวันสองวันเลยนะคะที่ฉีดวัคซีน แต่ปรากฏว่า ฉันไม่ป่วยไม่ป่วยนะคะ ก็คือฉีดมาแล้วสบายมากแล้วเข็มแรกเนี่ยเจ็บกว่าเข็มที่สองอีก แขนก็ไม่ได้ปวดมากนะคะ แล้วก็เหมือนกับแบบมันหายเร็วกว่าเข็มแรกด้วย แต่มันเป็นอาการที่แบบไม่เหมือนกันนะคะ ไทเลอร์ก็ปวดแขน ไทเลอร์บอกว่าเข็มที่สองปวดมากกว่าเข็มแรก ส่วนกิ๊กคือเข็มแรกปวดมากกว่าเข็มที่สอง แล้วก็ไม่ได้มีอาการป่วยอะไรเลย ไม่ได้มีอาการเจ็บคอเลย เพราะว่าไม่ไปร้องคาราโอเกะ ก็นั่นแหละค่ะ พอฉีดเรียบร้อยแล้วเนี่ยกิ๊กก็จะได้ใบแบบรับประกันมาว่าฉีดวัคซีนเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างนี้ มีประเภทของวัคซีนที่ฉีดนะคะ กิ๊กได้ยินมาว่าเนี่ยบางที่เขาเลือกได้ด้วยนะ แต่กิ๊กไม่แน่ใจว่ากิ๊กได้เลือกยังไงหรือเปล่า เพราะว่าไทเลอร์เป็นคนจองนะคะ แล้วก็ไทเลอร์จองอันแรกกิ๊กก็บอกเออเอาอะไรที่มันแบบดีที่สุดอะซึ่งเราเองก็ไม่รู้หรอกนะว่าไหนที่ดีที่สุดนะคะ แต่ว่าได้ยินข่าวมา ว่าไฟเซอร์เนี่ยสามารถป้องกัน โควิด สิบเก้า ได้ถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็เลยเลือกเลือกไฟเซอร์ มันก็จะมีแบบประเภทอื่น อย่างเช่นมาดอนน่าจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะ ซึ่งจอห์นสันแอนด์จอห์นสันถ้าจะไม่ผิดน่าจะฉีดแค่โดสเดียวก็จบเลยนะคะ แต่ว่าไฟเซอร์เนี่ยต้องสองโดส ใช้เวลานานนิดนึง I forgot where I was. I forgot where
Cherry Hill.
No. Um,
Boise.
I'm talking to the camera about the vaccine.
Walmart?
Vaccine.
Walgreens?
เออ Walmart ใช่ เข็มที่สอง เราต้องบอกด้วยว่าเราไปฉีดที่ไหน เข็มที่สองกิ๊กไปฉีดที่ Walmart นะคะ เป็นแบบ walk in ก็คือเดินเข้าไปเลย แล้วก็บอกว่ามาฉีดวัคซีน Walmart เนี่ย ถ้าจะให้เปรียบเทียบกับประเทศไทยก็น่าจะเป็นแบบ Lotus นะคะ อืม I'm so full อิ่มมากเลยอ่ะ กินขนมเปี๊ยะไส้ทุเรียนเข้าไป ก็ถ้าเปรียบเทียบ Walmart กับ กับ ที่ประเทศไทยก็จะเป็น Lotus Big C อะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีร้านขายยาข้างใน แล้วก็เข้าไปที่ร้านขายยาเลย แล้วก็ไปบอก pharmacy ว่า ไปบอก pharmacist pharmacist เภสัชกรนะคะ ว่าเราจะมาฉีดวัคซีน เขาก็จะทำการตรวจดูว่าบัตรของเราเนี่ยเป็นยังไง ฉีดโดสแรกมาหรือยัง แล้วก็เขาก็จะฉีดอีกโดสหนึ่งให้ ซึ่งเป็นวัคซีนประเภทเดียวกัน
So we have a personal thing. Yeah. Yeah. People keep asking us for like a price. We can't do that because um yeah, the way we do it.
The um Neapolitan style. What's your name? Be about six, seven minutes. Thank you so much.
วัคซีนนะคะทุกคน ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ก็ขอโทษทีที่แบบว่าคลิปอาจจะตัดไปตัดมานะคะ เพราะว่ากิ๊กไม่ได้ตั้งใจจะมาเล่าเรื่องวัคซีนอย่างเดียวนะ จะมาแบบทำงานด้วย เพราะว่าถ้าจะทำแบบคลิปวิดีโอลง YouTube เนี่ย ก็ต้องเป็นคนที่มีเวลาพอสมควรนะคะ แต่กิ๊กเป็นคนที่ไม่ค่อยมีเวลา เพราะฉะนั้นก็ต้องทำไปด้วยทำงานไปด้วยแบบนี้แหละ หวังว่าทุกคนจะได้ยินนะ เพราะว่าข้างนอกก็มีแบบดนตรีนะคะ ดนตรีสด วันนี้เนี่ยกิ๊กอยู่นอกเมืองนะคะ เมื่อกี้นี้เอ่อ <coughs> เจ้าของร้านเพิ่งเดินมาคุยด้วยนะคะ แบบว่าเออเหมือนแบบ นางจะบอกว่าวันนี้ฝนตกนะอะไรอย่างนี้ อาจจะแบบลดราคาให้หน่อยได้ไหม คือต้องบอกก่อนว่ากิ๊กมาทำงานที่นี่นะคะ มันค่อนข้างที่จะไกล เพราะฉะนั้นเราจะชาร์จแบบ ว่าเออถ้าลูกค้าของเธอซื้อพิซซ่าของฉันไม่ถึงราคาเท่านี้เท่านี้ เธอจะต้องจ่ายเอ่อที่เหลือนะ ส่วนต่างนะ เพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรขั้นต่ำของเราเนี่ยจะอยู่ที่เท่านี้นะคะ ก็รอบที่แล้วกิ๊กมาเนี่ยขั้นต่ำของกิ๊กคือตั้งแต่ปีที่แล้วคือยังยังน้อยอยู่มากนะคะ ก็คืออยู่ที่ห้าร้อยดอลลาร์นะคะห้าร้อยดอลลาร์ต่อสองชั่วโมงห้าร้อยดอลลาร์ก็คือประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาทต่อสองชั่วโมง แล้ววันแรกที่กิ๊กมาปีที่แล้วเนี่ยมันไม่มีลูกค้าเลยลูกค้าแบบซื้อน้อยมากนะคะ ประมาณแบบ น่าจะไม่ถึงแบบสิบคนอ่ะ เขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องจ่ายส่วนต่างให้ประมาณเกือบสี่ร้อยดอลลาร์เกือบหมื่นสองนะคะ แต่รอบที่แล้วเนี่ยเขาได้มาเจรจากับกิ๊กว่าแบบขอลดหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่รู้ว่าฝนมันจะตกซึ่งกิ๊กก็เห็นใจนะคะ ก็สงสารก็เลยแบบโอเคลดลดให้ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย แต่วันนี้ก็แบบเหมือนเดิมนะคะ เหมือนฝนตกอีกแล้วแล้วนางก็จะเหมือนจะมาขอลดอีกแล้วอะ แล้วเราก็เอ้ยเราก็เตรียมของมานะทุกคนไม่ใช่แค่แบบว่าเออเราจะมาได้กำไรอย่างเดียวใช่ไหมแล้วเราก็ขับรถมาไกลมากด้วย ก็ยังไงก็ต้องต้องไปพูดคุยกับนางหลังจากที่ขายของเสร็จนะคะ ก็มีการเจรจาธุรกิจอย่างหนึ่งเป็นอะไรที่เบื่อมากนะคะ เวลาที่แบบต้องมาเจรจาอะไรแบบนี้ เฮ้ เอาเป็นว่าเรากลับมาคุยเรื่องวัคซีนของเราก่อนดีกว่านะคะ เพราะว่าอยากจะจบๆไปสักที เพราะพูดหลายรอบแล้วลูกค้าก็เดินเข้ามาก็เลยไม่จบสักทีนะคะ สรุปแล้วการกิ๊กฉีดวัคซีนไฟเซอร์นะคะของอเมริกา แล้วก็ฉีดมาแล้วรู้สึกสบายดีปลอดภัย รู้สึกว่าไม่ป่วยเลยนะคะ อาจจะมีผลระยะยาวหรือเปล่าไม่รู้ อันนี้ก็ต้องรอติดตามต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้าใครที่มีโอกาสที่จะได้เลือกฉีดวัคซีนเนี่ย ควรจะเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเนาะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ หลังจากจบเรื่องนี้ไปเดี๋ยวกิ๊กจะถ่ายบรรยากาศรอบๆให้ดู แล้วก็ถ่ายบรรยากาศระหว่างทางให้ดูแล้วกัน คลิปวันนี้สั้นมากๆเลย ขอโทษทีเดี๋ยวกิ๊กจะถ่ายคลิปใหม่มาให้ดูเร็วๆนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็ถ้ามีคอมเมนต์อะไรเนี่ยก็ leave คอมเมนต์เอาไว้ด้านล่างเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย
ไทเลอร์ถามว่าเธอเอาอะไรมาเหม็นจังเลย มันคือขนมเปี๊ยะทุเรียนของฉัน อันนี้เป็นเปี๊ยะทุเรียนไส้เอ่อเผือกแล้วก็ไข่เค็มนะคะ อร่อยมากเลย อืม แต่กิ๊กไม่ชอบไข่เค็มเท่าไหร่ มันคาวอ่ะ มันรู้สึกแบบคาวๆแต่เผือกกับทุเรียน เผือกกับทุเรียนเข้ากันมากเลย กิ๊กไปซื้อมาจากร้านเวียดนามนะ
No, I won't shed a tear just as long as you stand, stand by me. So, darling, darling, stand by me. Won't you stand by me? Oh, stand now. Stand by me.